คุณคงรู้จัก Vans แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวและประวัติของ Vans วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปรู้จักกับประวัติของ Vans กันครับ Vans เป็นแบรนด์ผู้ผลิตรองเท้า เครื่องแต่งกาย และเครื่องประดับสัญชาติอเมริกัน ที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก Vans เป็นที่รู้จักจากวัฒนธรรมการเล่นสเก็ตบอร์ด และไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นอเมริกัน และมีประวัติอันยาวนาน ย้อนไปถึงทศวรรษที่ 1960 วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปรู้จักกับ Vans กันครับ Vans เกิดขึ้นจากนายพอลแวนโดเรส ซึ่งเขาได้คลุกคลีกับการผลิตรองเท้ามาตั้งแต่อายุ 14 โดยในวัยเด็กนั้น แม่ของพอลได้พาเขาไปฝากทำงานกับบริษัทผลิตรองเท้าชื่อดังแรนดี้ โดยเขาเริ่มต้นในตำแหน่งพนักงานทำความสะอาดให้กับบริษัท โดยพอลได้ทำงานในบริษัทแรนดี้อยู่ถึง 20 ปี จากตำแหน่งพนักงานทำความสะอาด สู่ช่างรองเท้า และจนในที่สุด เขาได้เป็นรองผู้จัดการให้กับบริษัทแรนดี้ประจำเมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ ซึ่งในขณะนั้นบริษัทแรนดี้ถือว่าเป็นบริษัทรองเท้าที่ทรงอิทธิพลลำดับ 3 ในยุคนั้น ที่เป็นแค่รอง Converse และ Gap จนกระทั่งต่อมากิจการของบริษัทแรนดี้ที่เมืองการ์เดนเวล รัฐแคลิฟอร์เนีย นั้นประสบปัญหาขาดทุนอย่างหนัก ราวเดือนละ 1 ล้านเหรียญ ด้วยความรู้และความสามารถของเขา บริษัทจึงส่งพอลแวนโดเรส เจมส์แวนโดเรส น้องชาย และกอร์ดอนลี เพื่อนสนิทของเขาไปแก้ไขวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ ซึ่งพวกเขาต้องทำงานกันอย่างหนักตลอด 8 เดือน และในที่สุดก็พลิกจากสถานการณ์ที่เคยขาดทุนจนกลับมามีกำไร หลังจากกู้วิกฤตให้กับบริษัทในเมืองการ์เดนเวลได้แล้ว สองพี่น้องแวนโดเรสก็ขอลาออกจากบริษัทแรนดี้เพื่อออกไปทำธุรกิจของตัวเอง และได้ชักชวนกอร์ดอนลีและนักธุรกิจชาวอิตาลีอีกคนเข้ามาร่วมหุ้น และทั้ง 4 คนคือพอลแวนโดเรส เจมส์แวนโดเรส และหุ้นส่วนคือเซเดเรียและกอร์ดอนลี ก็เปิดบริษัทของตัวเองขึ้นมาในชื่อ The Van Doren Rubber Company ในเดือนมีนาคม ปี 1966 ที่ถนน 704 East Broadway เมืองแอนนาไฮม์ รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยบริษัทได้ออกผลิตภัณฑ์พื้นรองเท้าแบบวาฟเฟิลที่พวกเขาเป็นผู้พัฒนาส่วนผสมเอง โดยใช้ยางดิบผสมกับกำมะถัน เรียกว่า Vulcanized Rubber เป็นวัตถุดิบในการผลิตพื้นรองเท้า เพื่อให้รองเท้ามีคุณภาพที่ดีที่สุด และก็ได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นจำนวนมาก โดยรองเท้ารุ่นแรกที่ Vans ได้ผลิตขายคือ Vans 44 Deck Shoe หรือ Vans Authentic ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุด โดยรองเท้าถูกออกแบบมาให้มีพื้นรองเท้าที่มีความทนทาน โดยรองเท้าจะใช้พื้นแบบ Waffle Sole ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Vans มีลักษณะคล้ายรังผึ้งและมีความหนากว่าพื้นรองเท้าทั่วไปในตลาด นอกจากนี้ Vans ยังใช้ผ้าใบที่ผลิตจากเส้นใยไนลอน แทนผ้าฝ้ายในการผลิตทำให้มีความสวยงามและใส่สบายมากยิ่งขึ้น และรองเท้าของ Vans รุ่นนี้ก็โด่งดัง และกลายเป็นที่นิยมในหมู่นักเล่นสเก็ตบอร์ด ที่ต้องการรองเท้าที่ยึดเกาะได้ดี เพื่อควบคุมการเล่นได้ดียิ่งขึ้น และยังรวมถึงบรรดาผู้ที่ชื่นชอบกีฬาเอ็กซ์ตรีมที่แห่กันมาซื้อรองเท้าของ Vans รวมถึงนักปั่นจักรยาน BMX อีกด้วย โดยนักสเก็ตบอร์ดชื่อดังอย่างซีบอย โทนี่อันวา และสเตซี่เปรัตา ก็ใช้ Vans เนื่องจากรองเท้ามีความทนทานและมีพื้นที่หนา ซึ่งมันให้ความมั่นคงและการยึดเกาะที่ดี โดยซีบอย โทนี่อันวา ได้กล่าวไว้ว่า Vans คือรองเท้าที่เหมาะกับทุกสถานการณ์ รวมถึงการเล่นสเก็ตบอร์ด ต่อจากนั้นหลังจากความสำเร็จของ Vans ในรุ่นแรกทำให้ Vans เริ่มออกแบบรองเท้ารูปทรงใหม่ๆ ในช่วงกลางปี 1970 โดยใช้ชื่อว่า The Era ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก Authentic และใช้รหัสว่า Style 95 และเริ่มพัฒนาการผลิตแบบ Custom Make และยังได้ 2 นักสเก็ตบอร์ดชื่อดังอย่างโทนี่อันวา และสเตซีเพรันตา มาออกแบบให้ โดยพวกเขาต้องการรองเท้าในแบบที่เป็นสไตล์ของตัวเอง Vans จึงเพิ่ม Padded Collar ที่ขอบบนของรองเท้าด้านหลัง เพื่อเพิ่มความกระชับ และเพิ่ม Cushioning Insole แผ่นรองส้นเท้าภายในที่จะช่วยรองรับแรงกระแทก และ Reinforced Heel เพื่อหุ้มบริเวณส้นเท้าเพื่อลดแรงกระแทก ซึ่ง Vans ก็ไม่ได้ผลิตรองเท้ารุ่นนี้ให้แก่โทนี่อันวา และสเตซีเพรันตาเพียง 2 คนเท่านั้น แต่ Vans ได้ผลิตและขายให้กับบุคคลทั่วไปด้วย ในชื่อรุ่น 95 หรือ Vans Era และติดโลโก้ว่า Vans Off the Wall ลงไป เพื่อบ่งบอกว่านี่คือรองเท้าเพื่อนักสเก็ตบอร์ดโดยเฉพาะ รวมถึงลูกค้ายังสามารถเลือกชนิดของผ้าได้ ซึ่งถือเป็นเรื่องใหม่มาก จึงทำให้ Era โด่งดังขึ้น ต่อมาในปี 1977 ทาง Vans ก็ได้ออกรุ่น Old Skool ที่มาเขย่าตลาดรองเท้าอีกครั้ง โดย Vans รุ่นนี้จะมีลวดลายเอกลักษณ์อย่าง Jazz Stripe โดยลวดลายนี้ถูกออกแบบโดย Paul Van Doren เจ้าของแบรนด์ และได้มีการนำหนังสัตว์มาใช้เป็นวัสดุเพื่อเพิ่มความทนทาน และเพิ่มชิ้นส่วนบริเวณ outsole ด้านหน้าที่ผลิตจากยางเคฟทำให้รองเท้าพังยากยิ่งขึ้น ต่อมาในปี 1982 ภาพยนตร์เรื่อง Fast Times at Ridgemont High รองเท้า Vans ถูกใส่โดยชอนเพนจึงทำให้ Vans ดังเป็นพลุแตกอีกครั้ง ซึ่งในรุ่น Old Skool จะเป็นรองเท้าแบบ Slip On ในรหัส 77 ที่มีลวดลายเป็นตารางหมากรุก ต่อมากับโมเดล 98 หรือ Vans Classic Slip On ซึ่งรองเท้ารุ่นนี้ได้รับความนิยมสูงสุดในแถบแคลิฟอร์เนียตอนใต้ เพราะไม่ใช่แค่นักสเก็ตบอร์ดที่ชื่นชอบเท่านั้น แต่นักปั่นจักรยานก็นิยมรองเท้ารุ่นนี้เช่นกัน เพราะ Vans Classic Slip On ไม่มีเชือก จึงไม่ต้องกังวลว่าเชือกจะหลุดขณะที่ทำกิจกรรม ความสำเร็จของทั้งสองรุ่นทำให้ Vans ออกแบบโมเดล 38 หรือ Vans Skate High ซึ่งถือเป็นรองเท้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากนักสเก็ตบอร์ด และได้มีการออกแบบรองเท้าเป็นทรงสูง ที่จะช่วยในการ save ให้ข้อเท้าของนักสเก็ตบอร์ดมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และบวกกับความสวยงามอันเป็นเอกลักษณ์จาก Jazz Stripe จึงทำให้ Vans Skate High ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า และต่อมา Vans ก็เริ่มเข้าสู่ตลาด Pop Culture และเริ่มมีการ collaboration กับแบรนด์อื่นๆ มากขึ้น เช่น Nintendo J. Crew Star Wars Disney และอื่นๆ อีกมากมาย แต่แล้วในปี 1984 บริษัท Vans ก็เกิดปัญหาด้านการเงินจนต้องล้มละลาย เพราะราคาขายรองเท้าของแวนมีราคาต่ำเมื่อเทียบกับต้นทุนที่สูงขึ้น จึงทำให้บริษัทต้องแบกรับค่าใช้จ่ายมากขึ้น จนในที่สุดก็ขอให้มีการปรับโครงสร้างเพื่อฟื้นฟูกิจการในที่สุด แม้เวลาจะผ่านมาหลายทศวรรษ Vans หลาย ๆ รุ่นได้ถูกวางจำหน่ายสู่ท้องตลาดตั้งแต่ยุค 70 Vans นั้นจึงมีฐานลูกค้าอยู่มาก และทำให้ Vans ยังคงขายดีตลอดมา และในปัจจุบัน Vans ได้ถูกจดจำในฐานะแบรนด์รองเท้าอันดับหนึ่งสำหรับนักสเก็ตบอร์ดมาจนถึงทุกวันนี้
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ Vans ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อ